เคพลัสสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูสินค้าภายในร้านของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวแรกเลยนะคะจะเป็นน้ำมันเครื่องเป็นของคาสตอนนะคะ จะมีตัว เอช แล้วก็แมกนาเทคแล้วก็ จี ที เอ็กซ์ นะคะ ต่อไปนะคะจะพาไปดูแม็กกับยางกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องแม็กกับยางแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่จะเป็นแม็กนะคะที่มีที่ทางร้านเรามี เดี๋ยวพามาดูยางค่ะ ยางเราก็จะมีฮันฟุก Bridgestone แล้วก็ดันลอปนะคะ ค่ะที่สุดท้ายนะคะจะเป็นห้องอะไหล่ของเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวพาเดินชมนะคะ จะเป็นน็อตค่ะน็อตล้อ นี่จะเป็นผ้าเบรกนะคะ ก็จะมีพวกไส้กรองต่างๆค่ะ แล้วก็กรองอากาศกรองแอร์นะคะ ก็จะมีพวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก
เออเราไม่ทราบว่าทางร้านมีสินค้าเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
พนักงานเป็นยังไงบ้างคะการบริการลูกค้าค่ะ
พนัก พนักงานน่ารักทุกคนเลยค่ะ เป็นกันเองมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ